ไปดูใหม่ เอาเป็นไร
ทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นซูกัสร้องไห้หนักมาก วันนี้คุณแม่พาพี่เจตันและน้องซูกัสมาขี่ช้าง ที่ตลาดน้ำอโยธยาจังหวัดอยุธยา เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปรอขี่ช้างที่ชั้นสองนะคะ ทุกคนช้างเต้นโชว์เราด้วยน่ารักมาก เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ซูกัสจะขี่ช้างซูกัสตื่นเต้นมากๆ ช้างที่เราจะขี่มาแล้วนะคะ ทุกคน คุณพ่อจะขึ้นไปนั่งก่อนนะคะ ตามด้วยซูกัสแล้วก็ตามด้วยคุณแม่นะคะเราขึ้นมานั่งขี่ช้างแล้วนะคะ ทุกคนสูงมาก แล้วก็มีไม้กั้นมากั้นเราไว้ไม่ให้เราตกและให้เราจับได้ด้วยนะคะ เรากำลังขี่ช้างเดินทางไปเที่ยวแล้ว
สุกัสเป็นไงบ้างสุกัสเฮ้ยเฮ้ย
ระหว่างที่ช้างเดินเก้าอี้นั่งก็โยกซ้ายโยกขวา
คนแม่เขียวมาก
เป็นไงสุกัสเสียวไหม
เดี๋ยว
เสียวตื่นเต้น
มีอึ มีอึช้าง
ช่วงนี้ฝนตกช้างเดินลุยดิน ดินเลยเป็นหลุมช้างเดินแบบนี้เลย เรามาถามควานช้างกันช้างที่เราขี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นอ้อ
อ้อเฮ้ยพี่ช้างคือต้นอ้อลูก
ต้นอ้อ
ต้นอ้ออัง อัง
ต้นอ้อต้นอ้อหัวร้องด้วยอ่ะต้นอ้อทักสุกัสด้วย
เออต้นอ้อร้องเลย ต้นอ้อร้องร้องไงลูก ร้องร้องไงเมื่อกี้ อัง
พี่ต้นอ้อพาเรามาทัวร์ที่วัดช้าง พี่แต่แต่แล้วคุณยายก็ขี่ช้างตามมันมาติดๆเลย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาขี่ช้างเยอะมาก แล้วเราก็กลับแล้วนะคะ หมู่บ้านช้างอโยธยา ที่นี่มีช้างเยอะมาก ช้างแต่ละตัวนี่น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน และสุกัสก็ลงจากช้างแล้วนะคะ เรามาป้อนอาหารน้องช้างกัน เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่พวกเราป้อนอาหารช้าง สุกัสก็ชอบกินกล้วยเหมือนน้องช้างด้วยนะ น้องช้างกินกล้วยเร็วมากเลยทุกคน ซูกัสก็อยากได้พวงกุญแจช้างสีชมพูน่ารักมาก ตลาดน้ำอยุธยายังมีโชว์การแสดงให้เราดูด้วยนะ
ทั้งหมด น้องๆหนูๆที่รับชมการแสดง
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ น้องซูกัสร้องไห้หนักมาก ซูกัสรีบเอามือมาปิดหูไม่ชอบเสียงประทัดนะคะ เพราะว่าเสียงประทัดดัง
กลัวเสียงปืนที่เขาโชว์ใช่ไหมลูก ฮะ ไปไปดูดูไปดูใหม่ไปดูใหม่ เอาเป็นไรอ่ะพี่เขาโชว์การแสดงเฉย
ไม่ต้องกลัวลูกแค่ประทัดเฉยๆโอเคอะเดิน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 
หนูไปได้ไหม คุณแม่พาสุกัสมาเดินดูน้องช้างสุกัสก็หายร้องไห้แล้ว คนเคยเป็นเหมือนซูกัสหรือเปล่าไม่ชอบเสียงประทัดเพราะว่ามันดังมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ พี่ๆมาถ่ายรูปกับซูกัสด้วยพี่ๆน่ารักมากเลยขอบคุณมากนะคะ กดติดตามกดหัวใจและก็แชร์คลิปนี้ไว้เลยคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบาย